ครับนี่ก็มาต่อฟังทางสระ ที่ปลูกผักหวานนะครับเนี่ย บางหลุมกะต้นไม้พี่เลี้ยงตายไปแล้วนะครับจังหลุมนี้นะครับเนี่ย ต้นไม้พี่เลี้ยงก็ตายไปแล้วผักหวานก็ตายไปแล้ว เหลือหลอดแน่แถวนี้ต้นไม้พี่เลี้ยงที่เป็นต้นแค่เนี่ย ตายเรียบ เหลืออยู่บ่กี่ต้นนะครับเนี่ยสำรวจที่เขาเคยให้เบิ่ง นะครับตอนนั้น เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือหลอดแต่คือ ต้นมะขามเทศหรือบักขามแปรบ้านเฮาดีที่สุดนะครับผู้ใดที่ปลูกผักหวาน เบิ่งครับเบิ่งผลงาน ว่ามันเป็นจังไดแล้งปานใดก็บ่ตายบักขามแปรเบิ่งนี่ บักขามแปร แม่นสิบักขามแปรหวานบักขามแปรบ่หวานบักขามแปรฝาด สิปลูกไหนสิปลูกกิ่งตอนก็นำเลยครับแล้วแต่นี่ครับ นี่ครับต้นผักหวาน อยู่เงาบักขามแปร งามคักนี่ คันต้นใดได้ปลูกให้เงาบักขามแปรนี่ครับยิ้มโลดครับนี่ ต้นนี้คือกันนี่ผักหวาน 3-4 ต้นหมดครับอยู่ อ้อมต้นเดียวซื้อในมาปลูก กิโลละ400ได้เป็น กิโลละ400ได้100กว่าในปลูกเข้าไปครับนี่จังสิ ผมก็เอาต้นบักคำแปรนะครับมาแซม ไว้อยู่เงา ต้นแค่คือกันแต่ว่าบางต้นมันก็รอดบางต้นมันก็บ่รอดนี่คืออย่างต้นแค่ พอฮอดหน้าแล้งนี่สิไปแล้วครับ สิไปแล้วแต่ว่าผักหวานมีเด้อครับนี่ ต้นผักหวานนี่ใบผักหวาน แมงบงกินแล้วนะครับดำๆกับต้นคำแปรก็มีผมก็เอามาใส่ไว้ คือว่าปีนี้เนี่ยเตรียมใน เมล็ด บักคำแปรไปแล้ว เนาะครับ สิเอามาแซมหม่องที่มัน หลุมที่มันตายลงไปคือทุกหม่องนี่ผมเดินสาย PE ไว้แล้วเด้ครับสายน้ำหยดผมไว้แล้วเด้นี่ แต่ปัญหาอยู่คือว่า น้ำประปาบ้านผมมันออกเค็มแน่จักหน่อย แต่ว่าบ่ใช่ปัญหากับบักคำแปรแบบที่นี่ มึงสิเค็มกับกูก็อยู่ได้ประมาณนี้นะครับ นี่จังสิจะกกคำแปรจังสิ เงาต้นใดเป็นกกบักคำแปรนี่เงานั่นมีผักหวานโลด นี่จังสิ บัก ต้นแค่ ศัตรูพืชก็หลายต้นแค่นี่ปลูกประมาณเกือบ3 ปีแล้วครับบ่ใหญ่บ่น้อย มีแต่สิตายเอาต้นแค่เอาใน มะขามเทศเนาะครับมาเสียบไว้นี่ผมจะถ่ายเบิ่ง ใต้ต้นในมะขามเทศกับนี่ครับต้นผักหวานนะครับนี่ใบผักหวานนี่ พี่อันนี้ก็ผักหวานนะครับ เป็นจังซี่เนาะครับแนะนำนะครับสำหรับ ผู้ที่ปลูกผักหวาน ไม้พี่เลี้ยงที่ดีที่สุด ที่ผมปลูกอยู่ตอนนี้ก็คือ บักคำแปรหรือมะขามเทศ กับอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นบอกคือบักตะกบแต่ว่ามันสิบ่ได้ใช้ประโยชน์บักตะกบน่ะถ้าปลูกบักตะกบนี่ติดแท้แน่นอนครับ ได้กินผักหวานแท้แน่นอนคันปลูกบักตะกบอ่ะแต่ว่ามันสิบ่ได้ประโยชน์อยู่หมองว่า มันเก็บเมล็ดพันธุ์ขายไม่ได้เหมือนมะขามเทศ ถ้าเป็นมะขามเทศนี่เขาสามารถ เก็บหน่วยมันขายได้เนาะครับ มะขามเทศเนี่ยเขาสามารถเก็บหน่วยมันขายได้ หน่วย เนี่ยคันเขาซื้อกิ่งตอนมาสมมุติว่ากิ่งละ35 บาท ต้นนี้ปีหน้าก็สิเป็นหน่วยแล้วเขาก็สิพอได้ขาย กิโลละแบ่งกันไปถุงละ10 บาท20 บาทพอได้ค่าน้ำประปา อันนี้ผมปลูกในเนาะครับมันก็เป็นมะขามเทศที่ไม่หวานมีบางต้นหวานบางต้นบ่หวานมันอาจจะกลายพันธุ์แน่ก็ได้นี่ครับจังหลุมที่มันตายไปเนี่ย นี่ ผมเดินทอพี่อีไปเบิดแล้วเด้ครับมีหัวกอกน้ำใจแล้วเด้ครับ ต้นแค่นี่เกิดทุกต้นเนาะครับตอนที่ผมปลูกแล้วก็ผักหวานเกิดทุกต้นเนาะครับ แต่ว่ามันก็ตายนี่จังมูนี่ครับนี่ตาย ต้นใหญ่บันไดก็ตายนะครับนี่ <coughs> ต้นแค่เห็นแต่ ต้นแค่ ตายลงไปแล้ว ไม่บ่ทนคือจังเลย หมองผ่านมาหมองหันนี่ตายหลายเนาะครับต้นแค่นี่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นนี้ก็เหลืออยู่นี่ ผักหวาน กำลังแตกนี่ครับสังเกตได้ครับใบนี่ สีกันนี่ ต้นใหญ่ๆขึ้นมานี่ ต้นรอดก็รอดเนาะครับ ฟังคุณก็ เลยแนะนำสำหรับผู้ที่สิปลูกไม้เนาะครับ นี่ ผมเอาต้นมะขามแปร มาแซมไว้ ปลูก หัวต้นปลูกปีที่แล้วเนาะครับมะขามแปรเอามาหยอดเม็ดอยู่ในหลุมของต้น แค่ เพราะว่าต้นแค่มันเริ่มสิตาย แล้วก็นี่ต้นผักหวานต้นนี่นะครับ นี่ต้นหนึ่ง มะขามแปรอยู่ในเงาต้นแค่แต่ว่าผักหวานก็มีอยู่ด้วยครับ นี่ใบผักหวานซูมไปเบิ่งไกลๆเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย ทางนี้สิเป็นต้นคำแปรหลายครับนี่ ป่าคำแปรนะครับ คันแม่นสมมุติว่าติดเบิดสุต้นสุ อันนี้ก็พอได้เก็บกินเนาะครับ ในส่วนปีนี้ก็ อยู่ดีสำบายก็สิมาซ่อมอยู่ครับ เพราะว่าทุกหลุมที่ผมเคยปลูกไว้เนี่ยผมเดินหัวกอกจ่ายน้ำไว้เบิดแล้วครับท่อพี่อีดำๆของผมเนี่ยผมเดินไว้เบิดแล้วเด้ครับ แล้วก็ โซนนี้เนี่ยครับโซนนี้ <coughs> ผมจะเปิดน้ำหดทุกอาทิตย์เนาะครับ รดน้ำทุกอาทิตย์เปิดน้ำทุกอาทิตย์ แล้ว ของผมมี2โซนนะครับ โซนนี้ ยาวไปทางนี้ จนหอดหม่องที่เฮาย่างมาของหันนี่หกๆทางพุ่น แล้วบัดที่นี่ จากตัดจากขอบสระตรงนี้นะครับ ขอบสระสิ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปทางนี้ เป็นโซนที่บ่หดน้ำเลยครับ ไม่ลดน้ำ ตั้งแต่ ทำนามาเกี่ยวเขามาบ่ลดน้ำจักเที่ยมาเบิ่งกันบัดทีนี้ บักคำแป ต้นนี้ ตอนที่แรก งามรอดว่าสิหดน้ำ นี่ เงาผักหวานนี่ บ่หดน้ำมันนะครับนี่ตอนที่แรกงาม แล้วนี่ก็ตายลงไปแล้ว ที่ผมบ่หดน้ำเพราะว่า ฟังพุ่นเนาะครับฟังที่ผมหดนะ บางต้นมันก็ตาย ที่ผมหดนะ บางต้นมันก็พิษใบตายเลยครับผมก็เลยว่าเอาสั้นฟังพุ่นมันได้หดแล้ว ก็จงฟังนี่ไว้ซะ จงฟังนี่ไว้ แบ่งโซนกันบ่ต้องหด มันสิเป็นยังไง หดกับบ่หดนะ นี่จากนี้ไปบ่ได้หดเด้อครับไปหดพุ่นบ่ได้หด มันสิเป็นยังไงซั่นเด้เอาตามธรรมชาติเลย เพราะว่าหดบางเทียมันตายผมก็เลยว่าเฮ้ยคันมันตายเบิดนี่ สิเฮ็ดจังไดเหลือให้เป็นหมู่รอดนะ นี่เนาะครับ ถือว่าบ่ได้หดนี่ครับฝนตกมาแน่ ใบเขียวๆนั่นใบ มะขามหวานโอ้ยใบอหย่างก็ ผักหวานนะครับ มีทุกเงานะครับนี่ บ่ได้หดน้ำนะครับนี่ หลังจากคุณละเกี่ยวเขามาเนี่ยบ่ได้หดน้ำเลย เพราะว่ายันมันตายนี่หมู่นี่ เกือบสิมีสุดต้นเนาะครับ แต่ว่าทอนะที่เห็นต้นที่เขาปลูกนี่คือว่าเขาเดินน้ำไว้ตลอดเนาะครับแต่ว่าเขาบ่ได้เปิดหดในช่วงหน้าแล้งเฉยๆนี่ ต้นมะขามเทศใหญ่แล้ว เขาก็สามารถแต่งกิ่งออกได้นะครับเดี๋ยว ฝนลงก็สิตัดแต่งกิ่งออก เพื่อบ่ให้มันใหญ่นะครับ ซึ่งมันเป็นมะขามเทศที่ไม่หวาน อันนี้มาพามาชมนะครับพามาชมสวนเดี๋ยวเอาเป็นคลิปเต็มเลยก็ได้ นี่ต้นนี้ครับเนี่ย ต้นอยู่เดียวๆเลยต้นแค่นี่ จากสิรอดถึงบ่รอดไม่พี่เลี้ยงผมเบิ้งผักหวานมาที่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ้ง งามค่ะโกมูอยู่ในนี่นะครับน้ำบ่ได้หดเด้ครับบอกไว้ก่อนเลยนี่ น้ำบ่ได้หดแต่ว่าผมแซมไว้นี่ครับมะขามเทศ1ต้นมะขามเทศ2ต้น แต่ว่าน้ำบ่ได้หดครับเบิ้งพื้นที่ไว้ ตอนผมเฮ็ดที่แรกอะผมจ้างเขาเพิ่นขุดเลยเด้อครับเนี่ยหม่องว่างๆเนี่ยผมจ้างเพิ่นขุดทุกหลุมเลยครับ เรียงแถวมาเนี่ย เกือบ100หลุมนี่ครับเอานับเลยเนี่ยตีร่องจักร่องนี่ เกือบ100หลุมเอา ฝุ่นขี้งัวลงเต็มไว้ทุกหลุมครับ นี่ ทางนี่ เอาขี้งัวลงไว้ทุกหลุม แต่ บัดตอนสิปลูกขี้คร้านครับ หมู่นี่นี่มีร่องรอยหลุมเบิดเลยครับนี่บางหญ้าเกิดนี่คือหลุมขี้งัวเลยครับนี่นี่จังสิ ไปจังสิไปตามตรงนี่ครับฟังหมู่นั่นคือกันแต่บ่ได้ปลูกครับ ตอนปลูกนี่ขี้คร้าน ก็เลยบ่ปลูก มันก็เลยว่างครับ นี่จังหมู่นี่ ในเงานั่นมีบัก ผักหวานเบิดสุดต้นเนาะครับตอนหมุนไปท้ายบ่ได้ รอทำความสะอาดตอนมันทีเดียวนะครับเฮาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติน้ำเนี่ย ทดสอบเบิ่งครับว่าปีนี้ โซนนี้เฮาบ่หดน้ำมันสิเป็นจั่งใด กับโซนที่เฮาหดน้ำน่ะมันเป็นจั่งใด เพราะว่าที่ว่ามันเป็นจั่งใดหมายถึงที่ว่าผมหดน้ำน่ะไม้พี่เลี้ยงมันตายลงเกือบเบิดแล้วครับนั่นไม้ต้นแค่น่ะเหลือแต่กกบักคำแปรผมก็เลยบ่หดทางนี้ซั่นเด้ ผมก็เลยถาแบ่งโซนเบิ่งมันก่อนเพราะว่าน้ำประปามันมีเข้มแน่จักหน่อย มาต่อจาก อันนี้นะครับนี่เดี๋ยว อันนี้เป็นท่อน้ำของเขานะครับที่สูบขึ้นมา ใส่ระบบ แรงดันน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำเนาะครับมันก็จะไหลมานี่แหละ ไหลลงมานี่ ถามว่าปลามีบ่เขือคือสิบ่มีหรอกครับเพราะว่าตอนนั้นปล่อยหลายอยู่แต่ว่า หลังจากที่เปิดน้ำใส่นี่ บ่เห็นเลยครับ เพราะว่าตอนที่เปิดน้ำใส่นี่น้ำเหลือน้อยหนึ่งสงสัยนกมาลงวนกินเบิดแล้วครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับเปิดไว้เกือบสิเป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับเนี่ยแต่ว่าเปิดแต่ยามเว้นนะครับที่จริงน้ำบาดาลผมสามารถเปิดได้24ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าแต่ว่ายามมื้อคืนเนี่ยบ้านผมมันไฟมันตกดูครับ ก็เลย6 โมงแลงก็ปิดเปิดตอนเช้าประมาณ7 โมง6 โมงแลงก็ปิดไปจังซี่นะครับ ปิดไว้เปิดยามเว้นพอสิได้ดูแลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะครับ น้ำขางหัว ที่ติดถนนหนทางผมเนี่ย ผมสิปลูกต้น ผักขี้เหล็กนะครับเขาเอิ้นอิหยังล่ะขี้เหล็กละบ้านผมเอิ้นผักขี้เหล็กน่ะ ไว้นะครับ ก็ได้เก็บไปแกงผู้ใดผ่านมาก็ จะมาเก็บไปแกงได้ปีนี้ก็ว่าสิปลูกให้ได้หลายกว่าเก่า เพื่อให้เพิ่น ผู้ผ่านไปผ่านมาได้เก็บไปแกงแบ่งปันกันเนาะครับเพราะว่าปลูกอยู่หัวเจ้าของนะครับแล้วก็มันเป็นแดนกับถนนบ่เป็นหยังครับบ่ได้ปลูกใส่หัว แดนนั่น ทางอื่น ผู้เพิ่นมาจังหันจังเพนที่ผ่านไปวัดเพิ่นก็เก็บไปแกงไปนั่นแบ่งปันกันไปส่วนในหัวของเจ้าของนั่นที่วางแผนไว้ตอนนั้นปีกายเนี่ย ปลูกต้นนั้นนะครับปลูกต้นมะเขียบ โดยการซื้อหน่วยมากินแล้วก็หยอดในบ่เกิดจักต้น เดี๋ยวนะครับ ให้เบิ่งกัน นี่นะครับ มื้อนี้ก็คาดว่าก็ใกล้สิเต็มแล้ว ใกล้สิเต็มก็อาจสิพอ ที่ผมเปิดให้มันเต็มเพราะว่าอย่างที่ครับเนี่ย ดินข้างๆขอบมันก็สิได้ซุ่มแล้วก็เนี่ย ต้นไม้ข้างๆที่ว่ามันเป็นพี่เลี้ยงของกกผักหวานมันก็สิได้ ดูดน้ำกินจากนี่เลยครับ บ่ต้องได้หดน้ำปานใดเนี่ย สังเกตเบิ่งต้นไม้ขอบสร้างมันสิต้นใหญ่ครับ เพราะว่ามันได้น้ำจากนี่แหละสระเฮานี่นะครับ เฮาเปิดใส่เต็มเลย แต่ละเทื่อ เดี๋ยวผมให้เบิ่งต้นนี้ก่อน นี่ ปลูกแซมกันไว้เนาะครับ บักคำแปว่าแต่ปลูกปีที่แล้ว ต้นผักหวานต้นนี้ผมว่ามันสามต้นสี่ต้นพุ้นละครับ ที่เกิดนำกัน นี่ยุ่มอยู่นำกันเป็น เอาครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปยาวๆ บ่ได้สิบ่ตัดต่อดอกครับ เอาเบิ่งบรรยากาศก่อนไปเฮ็ดงานของ ผักหวาน นี่ จั่งต้นนี้ให้เบิ่งอีกนะ เปิดน้ำหดใส่ ตายจ่อย ผักหวานก็ตาย พุ้น เบิ่งผักหวาน ต้นบักใหญ่แล้ว เหง้าผักหวานตาย ก็เลยว่ามันเป็นนำไม้พี่เลี้ยง ไม้พี่เลี้ยงพาตาย ผักหวานก็ตายเนาะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นปลูกเป็นบักคำแปแทน โอเคครับผม คลิปนี้ก็พาสำรวจแปลงผักหวานที่บ่ได้สำรวจโดนเนาะครับ สวัสดีครับ